สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamYa Channel นะฮะ วันนี้มาพูดหัวข้อ ของ PM สองจุดห้า กับปัจจัยในการก่อให้เกิดโรค จอประสาทตาเสื่อมตามวัยนะฮะ หัวข้อนี้น่าสนใจนะฮะ ว่าเราที่เรารู้ๆเนาะ PM สองจุดห้า ส่วนใหญ่มันจะผลทำให้ปอดเนาะมีปัญหานะฮะ แต่อันนี้มัน ไปถึงตาได้ยังไงนะ ผมก็ยังงง พออ่านหัวข้อเนี่ยผมรีบไปซื้อพวกเครื่องฟอกอากาศ มาติดห้องเลยนะฮะ จริงๆมีอยู่แล้วนะ เครื่องฟอกอากาศ แต่มันเป็นแบบไม่มีตัวเลข พี เอ็ม บอกอะ่ะ เออ พอไม่มีบอกแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่วัดได้ มันก็เลยแบบ ไม่มั่นใจว่า พี เอ็ม เนาะ มันในห้องเรามันเยอะขนาดไหนอะเนาะ อืม โอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะ ก็เป็นเรื่องของ P เอ่อ เกี่ยวกับสายตานะฮะ เขาเรียกว่าโรคจอประสาทตาเสื่อมตามวัยนะฮะ ชื่อภาษาอังกฤษย่อคือ เอ เอ็ม ดี นะฮะ ชื่อเหมือนการ์ดจอเลยนะฮะ ก็คือ ก็หัวข้อที่เราจะพูดก็คือ เอ เอ็ม ดี มีกี่รูปแบบนะฮะ อืม แล้วก็ อะไรอีกเนี่ย ก็เอาพวก paper มาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของ PM สองจุดห้า มันทำให้เกิด เอ เอ็ม ดี ได้ยังไงนะครับ แล้วก็การระมัดระวังตัวเนาะ อืม ก็เรามาดูเกริ่นนำกันเลยนะฮะ โรคจอประสาทตาเสื่อมตามวัยนะฮะ อันนี้คือชื่อภาษาไทย ตัวเต็มๆของมัน ภาษาอังกฤษก็คือ Age Related Macular Degeneration นะฮะ หรือ เอ เอ็ม ดี นะครับ คือเป็นโรคในอันดับต้นๆที่ทำให้เกิดปัญหาด้านการมองเห็น ในผู้สูงอายุนะฮะ มีการคาดการณ์ว่าหนึ่งในสามของผู้ ครับเฮีย
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ สวัสดี โอ้โหขอบคุณครับเฮียครับสวัสดีครับ ชีวิตคือการเตรียมพร้อมนะฮะ ก็คือช่วงนี้ <laughs> บางทีเมื่อเช้าไม่ว่าง พอจะเย็นมันก็จะมีลูกค้ามาขัดอย่างนี้นะฮะ เราก็ต่อนะฮะ อืม ก็คือ เอ เอ็ม ดี เนี่ยเป็นโรคอันดับต้นๆที่ทำให้เกิดปัญหาด้านการมองเห็นในผู้สูงอายุนะ หนึ่งในสาม ของผู้สูงอายุที่มีมากกว่าเจ็ดสิบ อายุมากกว่าเจ็ดสิบปีนะฮะ อืม ก็คือกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ก็จะมี คือเป็นโรคเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้นะฮะ อืม ก็คือผู้ที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี หนึ่งในสาม มีโอกาสเป็นโรคนี้นะครับ อืม หนึ่งร้อยคน สามสิบ คนอาจจะเป็นโรคนี้ก็ได้นะฮะ การมองเห็นเป็นยังไงนะฮะ การมองเห็น ผู้ป่วยที่เป็นโรคเนี่ยจะมองเห็นภาพที่บิดเบี้ยวนะฮะ โดยเฉพาะส่วนกลางของภาพเนื่องจาก จอประสาทตาถูกทำลายนะฮะ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและเพิ่มค่าใช้จ่าย มีการเปรียบเทียบนะฮะ ให้เห็นภาพนะฮะ เขาบอกว่า คนที่เป็น เอ เอ็ม ดี เนี่ยเปรียบเทียบเทียบเท่ากับผู้ที่รับบาดเจ็บจนกระดูกสันหลังหักนะฮะ รวมไปถึง คล้ายๆนะฮะเปรียบเทียบกับ ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เลยทีเดียวครับคุณภาพชีวิตและค่าใช้จ่ายนะฮะโห ถือว่ารุนแรงมากและเห็นภาพมากเลยนะครับ โรค เอ เอ็ม ดี พบอยู่ด้วยกันสองรูปแบบนะฮะ แบบหนึ่งก็คือแบบ dry แล้วก็แบบ wet นะฮะอืม อันนี้คือหัวข้อแบบรูปแบบนะฮะรูปแบบมีกี่รูปแบบนะฮะ อ่า แบบ dry ก็คือ เสื่อมเป็นบริเวณกว้างนะฮะและแบบ wet ก็คือ ก็มีการสร้างหลอดเลือดใหม่นะฮะ ก็ นะฮะ โดยในรูปแบบ dry นั้นพบได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แบบแห้งนะแบบไม่มีหลอดเลือดสร้างใหม่คือแบบ dry อ่ะถ้ามีหลอดเลือดสร้างใหม่ก็เป็น wet เนาะก็เหมือนมีเลือดไปเลี้ยงมันเป็น wet อาจจะเปียกๆมั้งเขาฝรั่งเขาเลยเรียก wet นะ แต่ที่น่าเศร้าคือในปัจจุบันมีเพียงรูปแบบ wet เท่านั้นนะฮะ ที่จะสามารถรักษาได้ก็คือ รักษาได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ของคนที่เป็นโรคทั้งหมด ก็คือคนที่เป็น แบบ เวทนะมันมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็คือในสิบคนน่ะที่เป็น เอ เอ็ม ดี อ่ะมีแบบเวทแค่สิบมีมีแค่คนเดียวนะเก้าคนเป็นแบบ dry อืม อืม ก็มาพูดถึง ต่อไปนะฮะถึงแม้ปัจจัยหลักที่ส่งผลให้เกิดโรค เอ เอ็ม ดี อ่ะคือการสูงวัย อืมแต่ก็ เออผู้ผู้ที่ฟังส่วนใหญ่ก็คงไม่ค่อยมีใครอายุเกินเจ็ดสิบปีมาฟังนะฮะ แต่คงรู้สึกว่าเอ้ยมันห่างไกลจากตัวฉันเหลือเกิน แต่นะฮะ ไม่ใช่ว่าอายุมากขึ้นไปเท่านั้นนะฮะที่จะเป็นแต่มันมีปัจจัยกระตุ้นนะฮะ เช่นคุณสูบบุหรี่ไหม อ่ามีเพิ่มอาจจะเสี่ยงจนเกิดเร็วขึ้นนะฮะ คุณมีภาวะเมตาบอลิกซินโดรมไหมอ้วนไหมอะไรเงี้ยนะฮะ การได้รับคุณได้รับแสงจ้าเป็นเวลานานไหมอืม หรือหรือคุณมีความผิดปกติทางพันธุกรรมไหมอะไรเงี้ย ปัจจัยเหล่านี้นะฮะทำให้คุณที่ฟังอยู่เนี่ย อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงนะถึงแม้อายุยังไม่เจ็ดสิบปีนะ นอกจากนี้ยังมีรายงานพบว่า ขนาดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย และมลพิษทางอากาศอื่นๆนะฮะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิด เอ เอ็ม ดี นะฮะ ก็การศึกษาอ้างอิงจากชารอนและคณะนะฮะในปี สองพันยี่สิบ นี้เองนะฮะมีการเปรียบเทียบภาพถ่ายดวงตาชั้นเรตินานะฮะจากกลุ่มตัวอย่างถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อยสิบ คนในช่วงอายุ สี่สิบถึงหกสิบเก้า ปีเทียบ กับข้อมูลมลพิษทางอากาศพบว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และมลพิษทางอากาศเนี่ย เช่นสารในกลุ่ม ไนโตรเจนออกไซด์นะฮะ ในปริมาณในปริมาณมากนะฮะจะพบลักษณะที่แย่และไม่แข็งแรงของ โครงสร้างชั้นเรตินาก็คือเขาไปเปรียบเทียบ กราฟของมลพิษทางอากาศที่มันสูงเนี่ย ก็จะไปพบว่าชั้นเรตินานะฮะมีสารพวกนี้ไป เอ่อ ไปสะสมอยู่หรือมันก็จะทำให้ชั้นพวกนี้ไม่แข็งแรงนะฮะ ชั้นเรตินาไม่แข็งแรง โดยผมก็งงมันเข้าไปยังไงเข้าไปโดยไม่ใช่ว่ามันไปสะสมคือเข้าไปฝุ่นมันมากระแทกตาเราเข้าไปอย่างนั้นฮะ ก็แต่ว่ามันเข้าไปโดยเข้าไปเวลามันฝุ่นมันเข้าไปใน เนี่ยนะฮะในจมูกเราเนาะมันเล็กมากๆจนมันเข้าไปถึงปลายปอดเราอะแล้วมันเข้าไปสู่กระแสเลือดนะฮะแล้วมันก็วนๆๆไปถึงสมองสมอง นะฮะผ่าน blood brain barrier ก่อนจะเข้าสมองอ่ะมันจะมีตัวคัดกรองอ่ะ มันเป็นด่านหน้าเหมือนเอาอย่างประเทศเราก็จะมีรั้วมีอะไรเนาะกันพวกต่างด้าวอะไรเข้ามา ในสมองเราก็มีแต่มันเล็ดลอดได้นะฮะมันเล็กมากนะฮะ ก็คือเข้าสู่ระบบประสาทนะฮะซึ่งนะฮะชั้นเรตินาก็จัดเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทนะครับ เนี่ยทำให้เกิดภาวะ oxidative stress และเกิดการอักเสบในชั้นเรตินาอืมที่เขาบอกว่าถ่ายรูปชั้นเรตินาแล้ว มันเสียหายก็คือเกิด oxidative stress นะฮะ อืมก็มีการศึกษาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะฮะแต่รายการการศึกษานี้มาช่วยยืนยันนะฮะความจริงว่า PM สองจุดห้า ทำให้ เรตินาเราอักเสบได้นะฮะอืม นอกจากนี้ PM สองจุดห้า และมลพิษทางอากาศ แม้ไม่ใช่ว่าเป็นโรคนี้โรคเดียวนะเขาบอกว่ายังรวมไปถึงโรคอื่นๆด้วยเช่นโรคต้อหินด้วยนะครับอืมสุดท้ายนี้อยากฝากตระหนัก ถึงว่า PM สองจุดห้า ไม่ใช่ผล ในระยะสั้นเท่านั้นนะครับผลระยะสั้นอาจจะแบบไอเจ็บคออะไรก็ว่าไปนะฮะมีแบบว่า มีปัญหาทางระบบทางเดินหายใจนะฮะแต่ PM สองจุดห้า ในระยะยาวเนี่ยมีผลต่อตาเราตาซึ่งปอดสำคัญมากนะฮะก็อย่างที่ต้นคลิปบอกไปว่าโหถ้ามีโรคนี้ขึ้นมาเนี่ยมี คุณภาพชีวิตที่แย่พอๆกับคนเป็นกระดูกสันหลังหักหรือว่าคนติดเชื้อ เอช ไอ วี เลยทีเดียวนะฮะอืม นะฮะ ก็ ควรมี เอ่อเนี่ยเขาบอกว่าควรมีการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ที่จะเดินทางไปหรือบริเวณที่พักอาศัยเออผมมีลูกค้าคนหนึ่ง เขาบอกมาซื้อผมเห็นเขาเห็นเครื่องฟอกอากาศผมที่ผมตั้งไว้ที่ร้านเนาะเขาบอกว่าเฮ้ยฉันก็เดินทางบ่อยฉันก็พกเครื่องฟอกอากาศเหมือนกันเฮ้ยผมก็ตกใจนะฮะผมไม่เคยพกเครื่องฟอกอากาศเวลาไปนอนโรงแรมที่อื่นเลยนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยก็หิ้วขึ้นไปนอนโรงแรมด้วยเลยฟอกในรถฟอกในห้องเอออันนี้เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะผมว่า เดี๋ยวนี้มันอันตรายนะฮะ PM สองจุดห้า ก็น่าสนใจนะฮะ เขาบอกว่าถ้าต้องไป ในที่ที่มี PM สองจุดห้า สูงๆนะป้องกันตัวเองนะครับ การใช้เครื่องฟอกอากาศการใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ หากรู้สึกว่ามีปัญหาด้านการมองเห็นรวมถึงการใช้ยาควรปรึกษาเภสัชกรและแพทย์นะฮะอืม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับก็วันนี้ก็ ไปแล้วครับ อย่าลืมกด subscribe เรานะฮะมีอะไรน่าสนใจเราไปแล้วครับเราจะนำมาฝากอีกทีสวัสดีครับ